ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระเสนอ ตอนที่ สี่สิบแปด คุณธรรมพิเศษของท่านพระอาจารย์มั่น ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านดำเนินตามแบบสุขโต ไปอยู่ในป่าในเขาก็เป็นประโยชน์แก่ชาวป่าชาวเขา เทวบุตรเทวธิดา อินพรหมพูดผีนาคครุฑไม่ว่างงาน ท่านมีเมตตาสงสารอนุเคราะห์โลกอยู่ตลอดเวลา ออกมาเมืองมนุษย์มนา ก็โปรดมนุษย์มนาพระเนรเถรชี ข้าบดีทวยข้าประชาชน ทุกชนชั้นไม่เว้นแต่ละเวลา มีมนุษย์มนาไปมาหาสู่ศึกษาอบรมอรรถธรรมกับท่านเป็นประจำ นับว่าท่านทำประโยชน์มหาศาลแก่ส่วนรวม ซึ่งยากจะมีผู้ทำได้ละเอียดละออกว้างขวางเหมือนอย่างท่าน เวลาพักอยู่ในภูเขาตอนบ่ายๆเย็นๆ พวกชาวป่าก็พลอยได้รับความแช่มชื่นเบิกบานจากธรรมที่ท่านแสดงสวดสง ตกตอนดึกก็แก้ปัญหาและแสดงธรรมแก่เทวดาที่มาจากชั้นและที่ต่างๆฟัง เรื่องเช่นนี้นับว่าเป็นภาระอันหนักที่ท่านต้องทำ ซึ่งหาตัวแทนยาก ไม่เหมือนการสั่งสอนมนุษย์มนาที่ใครๆสั่งสอนก็พอรู้เรื่องกัน นอกจากจะฟังและปฏิบัติตามหรือไม่เท่านั้น การเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าทั้งเบื้องบนเบื้องล่าง นับว่าเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับท่านพระอาจารย์มั่น ฉะนั้นประวัติของท่านจึงมักมีเรื่องเกี่ยวกับเทพสับปนกันไปเสมอตามประสบการณ์ ในสถานที่ต่างๆ จนกว่าจะจบประวัติท่านเรื่องทำนองนี้จึงจะสิ้นสุดลง เมื่อไม่นานมานี้ผู้เขียนได้ประกาศนมัสการท่านพระอาจารย์ผู้ทรงคุณธรรมอันสูง ซึ่งเป็นอาจารย์ทางวิปัสสนากรรมฐาน มีประชาชนและพระเณรเคารพนับถือท่านมากแทบทั่วประเทศไทย พอไปถึงก็เป็นเวลาที่ท่านกำลังสนทนาธรรมอยู่กับพระสามถึงสี่องค์ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ท่านภายในวัด เราพลอยได้โอกาสเข้าผสมด้วย ท่านแสดงอัธยาศัยด้วยเมตตาอย่างยิ่ง เราเริ่มสนทนาธรรมภาคปฏิบัติแขนงต่างๆ จนเตลิดไปถึงเรื่องของท่านพระอาจารย์มั่น ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่าน ระยะนั้น ท่านไปศึกษาอบรมอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นที่จังหวัดเชียงใหม่ ในภูเขาลึกห่างจากตัวอำเภอมาก เดินด้วยเท้าเปล่าเป็นวันๆ จึงจะถึงอำเภอ ท่านเล่าว่าได้ฟังหลายเรื่องซึ่งล้วนเป็นเรื่องที่ฟังแล้วสะดุดใจ และเกิดความอัศจรรย์ชนิดบอกไม่ถูก แต่จะนำมาเล่าให้ท่านฟังเท่าที่เห็นว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ควร นอกนั้นจึงขอผ่านไป ตามที่เคยเรียนให้ทราบมาแล้ว ท่านเล่าว่า ท่านพระอาจารย์มั่น นอกจากจะเป็นที่แน่ใจอย่างยิ่ง ว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดในสมัยปัจจุบันแล้ว ท่านยังมีคุณธรรมพิเศษหลายประการอีกด้วย ทั้งน่ากลัว ทั้งน่าเคารพ ทั้งน่าเลื่อมใส ทั้งทำให้เราระวังตัวอยู่ตลอดเวลา ความรู้แปลกๆที่ท่านเล่าให้ฟังนั้น ผมเองก็จำไม่ได้หมด ผู้เขียนเรียนถามท่านว่า ส่วนที่จำไม่ได้ก็สุดวิสัย แต่ที่พอจำได้ก็ขออาราธนาเล่าให้กระผมฟังบ้าง พอได้ยึดไว้เป็นขวัญใจ และเป็นที่ระลึกบูชาไปนานๆ ท่านพูดว่าก็เราคิดอะไรขึ้นมาภายในใจ ท่านรู้เอาเสียหมด จะว่าอย่างไรล่ะ ผมเองเหมือนถูกมัดไว้ทั้งวันทั้งคืนเลย โดยการระมัดระวังรักษาจิต ถึงขนาดนั้นท่านยังเอาเรื่องของความคิดของเราไปเทศให้เราและหมู่เพื่อนฟังจนได้ แต่จิตผมก็รู้สึกว่าดีอยู่ไม่น้อยในระยะที่อยู่กับท่านนั้น เป็นแต่รักษาใจ ไม่ให้คิดไปทุกแง่ทุกมุมไม่ได้เท่านั้นเอง ใครๆก็ทราบว่า ใจเป็นของเล่นเมื่อไหร่ มันคิดได้ทั้งวันทั้งคืน ใครจะไปทนตามทนห้ามมันหวาดไหว ฉะนั้นจึงโดนท่านเทศเสียเรื่อย บางทีเราคิดและหลงลืมไปแล้ว พอมาหาท่าน ท่านเทศเรื่องนั้นขึ้น เราถึงระลึกได้ว่าเราได้หลวมตัวคิดอย่างท่านว่าจริงๆอย่างนี้ ท่านดุให้ ท่านพระอาจารย์ด้วยหรือผู้เขียนถาม บางทีท่านดุเอาบ้างแต่บางทีแนะนำไปทีเดียวโดยยกเอาเรื่องที่เราคิดนึกฝันไปนั่นเองมาเป็นธรรมแสดงแก่เราเอง บางครั้งก็มีพระไปนั่งอยู่ด้วย เรานึกอายพระที่ไปด้วยไปได้ยินได้ฟังด้วยแต่ดีอยู่อย่างหนึ่ง เวลามีพระไปนั่งฟังอยู่ด้วยนับแต่หนึ่งองค์ขึ้นไป ท่านไม่ระบุชื่อผู้เป็นต้นเหตุคิด เป็นแต่อธิบายเรื่องความคิดนึกดีชั่วนั้นๆไปเรื่อยๆเท่านั้น ท่านพระอาจารย์คิดอย่างไรบ้างท่านพระอาจารย์มั่นถึงได้ดุบ้างสั่งสอนบ้างผู้เขียนเรียนถาม ฟังแต่คำว่าปุถุชนเป็นไร มันหนายิ่งกว่าภูเขาหิน และชนดะไปหมดไม่เลือกว่าดีว่าชั่ว ว่าผิดว่าถูกมันคิดไปได้ทั้งนั้น พอดีกับเรื่องที่ควรดุท่านถึงได้ดุ ท่านพระอาจารย์กลัวท่านมากหรือเปล่าเวลาท่านดุผู้เขียนเรียนถาม ก็ทำไมจะไม่กลัวละท่านตัวไม่สั่นแต่หัวใจมันสั่นอยู่ภายใน บางทีแทบลืมหายใจก็ยังมี การรู้วาระจิตของผู้อื่นนั้นท่านรู้จริงๆผมไม่เคยสงสัยเลยเพราะเรื่องมันบอกอยู่กับตัวเราทุกอย่างที่คิดออกไปท่านตามเจ็บเอามาเทศสอนเราเสียสิ้น บางครั้งผมคิดว่าจะไปเที่ยวตามภาษาความโง่ของตนถ้าคิดตอนกลางคืนพอตื่นเช้ามา ไปทำข้อวัดอุปถากท่านท่านก็เจ็บเอาเทศทันทีที่ไปถึงท่านว่า ท่านจะไปเที่ยวที่ไหนอีก ที่นั่นไม่ดีสู้ที่นี่หรอก อยู่ที่นี่ดีกว่าทำนองนี้ ทุกๆครั้งที่เราคิดปรากฏว่าไม่ยอมให้ผ่านพ้นไปได้ท่านว่าอยู่ที่นี่สนุกฟังเทศดีกว่าอยู่ที่นั่น แล้วก็ไม่อนุญาตให้เราไปในที่นั้นจริงๆด้วย เท่าที่สังเกตดูท่านคงเป็นห่วงเรามากกลัวจิตเราจะเสื่อมเสีย และท่านก็พยายามอบรมอยู่ตลอดเวลา ที่ผมกลัวท่านมากก็คือ ไม่ว่ากลางคืนหรือกลางวัน พอเรากำหนดพิจารณาดูท่านเมื่อไหร่ก็ปรากฏเห็นท่านจ้องมองเราอยู่แล้วประหนึ่งท่านไม่ยอมพักผ่อนเอาเลย บางคืนผมไม่กล้านอนเพราะมองดูท่านแล้ว เหมือนท่านนั่งอยู่ตรงหน้าเราและเพ่งตาจับจ้องอยู่ที่เราทุกขณะ เรากำหนดจิตออกไปข้างนอกทีไรก็เห็นแต่ท่านมองดูเราอยู่แล้วฉะนั้นการเคลื่อนไหวทุกอาการจึงเป็นไปด้วยความสำรวมระวังอยู่เสมอ เวลาไปบิณฑบาตตามหลังท่าน ต่างองค์ต่างระวังสำรวมใจไม่ให้พลั้งเผลอออกนอกกายได้ ไม่เช่นนั้นขากลับมา ถึงวัดหรือยังไม่ถึงด้วยซ้ำ ในบางครั้งโดนเทศจนได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดทั้งกลางวันและกลางคืน ต้องมีสติระวังตัวตลอดเวลา แม้เช่นนั้นยังมีเรื่องให้ท่านนำมาเทศจนได้ และก็จริงดังที่ท่านเทศเสียด้วย คือ ต้องมีองค์ใดองค์หนึ่งที่อุปโลกไปคิดเรื่องขึ้นมา ให้ท่านจำต้องนำมาเทศ บางครั้งขณะนั่งฟังเทศได้ยินเสียงท่านเทศดุเรื่องแปลกๆซึ่งเราเองไม่ได้คิดทำนองนั้น พอเลิกประชุมฟังเทศแล้วออกมากระซิบถามกันว่าวันนี้ท่านเทศถูกใครบ้างเสียงเทศรู้สึกชอบกล ต้องมีองค์หนึ่งสารภาพตัวให้เราฟังจนได้ว่าวันนี้ท่านเทศถูกผมเองเพราะผมอุตริไปคิดอย่างนั้นอย่างนั้นจริงๆดังนี้ แต่อยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นรู้สึกดีมากเพราะมีสติอยู่กับตัวแทบตลอดเวลาเนื่องจากพวกเรากลัวท่านนั่นเอง